ทำงานแต่งแบบนี้แล้วมีความคิดที่จะแต่งงานไหมฮะ
ก็มีความคิดอยู่ครับอยากแต่งงาน <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะเอาผัวหรือเอาเมียดี
ประธานเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์อังคารพุธนะครับ มีแฟนหรือยังครับคุณหยาดมีแฟนหรือยังครับยังไม่มีนะครับโอ้โหเผื่อจะได้มีโอกาสแต่งต่อไปวันนี้อยากให้คุณหยาดอวยพรคู่บ่าวสาวของเราหน่อยครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาที่มณฑาทิพย์ฮอลล์นะครับวันนี้มา ซ้อมพิธีงานแต่งนะครับ ก็ใครที่สนใจแต่งงานก็เชิญได้เลยนะครับที่มณฑาทิพย์ฮอลล์นะครับโอเคตอนนี้ขบวนขันหมากกำลังจะมานะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งขบวนแห่ขันหมากกำลังขึ้นมานะครับแล้วเราก็จะเจอนะครับประตูเงินประตูทองของฝ่ายเจ้าสาวซึ่งเป็นประตูที่ฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยจะต้องเข้าไปเพื่อทำการสู่ขอนะครับเป็นพิธีมั่นนะครับในช่วงเช้าตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูพิธีการต่างๆกันครับ ตอนนี้ฝ่ายเจ้าบ่าวเดินทางมาถึงแล้วนะครับมาทั้งพานขันหมากแล้วก็ญาติพี่น้องเพื่อนๆนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยก็จะต้องมีการ วัดศักยภาพนะครับมีคำถามมีการละเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับโอเค โอ้โหวันนี้ขบวนขันหมากมากันเยอะแยะมาทำไมครับเนี่ย มาขอผู้สาวบอกครับ อ๋อผู้สาวชื่อหยังล่ะครับอ้าวจำแฟนตัวเองไม่ได้จำแฟนตัวเองไม่ได้ชื่อออร์แกนบอกครับโอ้ยแล้วเขากั้นอย่างนี้เนี่ยจะเข้าไปยังไงเนี่ยเขามี เอาจากซองเหรอฮะอ๋อเอาซองนะครับประตูนี้ยังไงครับประตูนี้จะทดสอบยังไงครับตะโกนรักออร์แกนก่อนครับ <laughs> อ๋อยื่นซองนี้เป็นซองแดงหรือซองขาวครับเนี่ย โอเคโอเคผ่านครับประตูนี้ผ่านครับไป ขบวนขันหมากกำลังเข้าไปนะครับตอนนี้ โชช้าโชช้า ก็เป็นช่วงการเชิญ คู่บ่าวสาวนะครับคู่บ่าวสาวก็เปิดตัวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะเข้าสู่พิธีการมั่นนะครับในลำดับต่อไปนะครับแล้วก็เป็นพิธีการสวมแหวนมั่นนะครับ หลังจากที่คุณแม่นะครับได้ทำการแบก สินสอดไปเก็บแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นวิธีการสวมแหวนสำหรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับเป็นลำดับต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นพิธี ยกน้ำชานะครับยกน้ำชานะครับโดย จะเป็นประธานนะครับตามด้วยคุณพ่อคุณแม่และผู้ใหญ่หรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ทางฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับเคารพนับถือครับ
ใช่ก็คือเสร็จแล้ว
ทำการถ่ายรูปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะเป็นพิธีงานเย็นนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นการซ้อมรอบที่2นะครับ ก็เป็นอีก organize หนึ่งนะฮะที่ทางพี่จอร์จจัดหามาพี่จอร์จครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
ครับผมก็วันนี้เข้ามา <laughs> ก็เลยแข่งราคากันนะครับว่า organize
กำลังแข่งราคากันเหรอฮะ
ของบริษัทไหนจะได้ไป สู้กันสู้กัน
<laughs> โอเคครับผมโอเคครับ ก็เสร็จพิธีการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะบอกว่าวันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับทั้ง2ทีมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันรอบบ่ายเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่จอร์จกันนะครับ เมื่อกี้
3 2 1 ครับ โอ้โห ดีครับ
เป็นไงบ้างครับผม
อะไรอีกอะไรอีก
เป็นยังไงบ้างวันนี้
อ๋อก็สนุกดีครับสนุกดีก็ตื่นเต้นดีครับใช่วันนี้ก็ พี่ๆเพื่อนๆที่ร่วมงานก็ให้ความร่วมมือดีครับสนุกสนานมากเลย
เห็นทำงานแต่งแบบนี้แล้วมีความคิดที่จะแต่งงานไหมฮะ
ก็มีความคิดอยู่ครับอยากแต่ง <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะเอาผัวหรือเอาเมียดี
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานเย็นตอนนี้เราพักทานข้าวก่อน
ได้เลยครับ
โอเคครับผมไปครับโอเคครับช่วงบ่ายนะครับเราก็จะทำการซ้อมกันอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นงานกลางคืนหลังจากที่ช่วงเช้าเนี่ยเราก็ทำการซ้อมนะครับงานเช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าพิธีการแล้วก็ขั้นตอนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับตามมาครับนี่เป็นทีมงานของเรานะครับ
แบ่งเงินด้วยนะ
นี่เห็นไหมฮะโอ้โหนี่ทีมงานนะครับอันนั้นก็เป็นฮอนะครับที่เราใช้จัดนะครับ
ใช่ต้องรอฟังเพลงปุ๊บพอเพลงขึ้นปุ๊บรอจังหวะปล่อยตัวมาพิธีกรก็จะบอก ตอนรับ ไฟก็ขึ้นพอเปิดปุ๊บพอเห็นปุ๊บไฟมาเลย เพลงใช่แล้วพิธีกรจะรับอยู่แล้วพิธีกรจะบอกอยู่แล้วว่าโอเคนี่คือ presentation ทีนี้ก็จะเปิดตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาว
พิธีกรเป็นคนส่งให้
เพลงขึ้นเขาต้องส่งอยู่แล้วใช่พอเพลงขึ้นปุ๊บ
กำลังคุยงานกันนะครับ ตอนนี้คิวงานเย็นน่าจะพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับว่าด้านในเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวตามมาเลยครับนี่นะครับเข้ามาแล้วนะครับมณฑาทิพย์ฮอนี่ อันนี้เป็นทีมงานนะครับอยู่กันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ ผมชอบอย่างหนึ่งครับก็คือ นี่ครับจอ LED นะครับก็แบบว่าใหญ่มากๆครับตอบโจทย์มากสำหรับใครที่ จะแต่งงานแล้วแบบชอบในเรื่องของ การโชว์นะครับ Presentation นะครับหรือว่าเป็นภาพสดๆเนี่ยนะครับก็จะได้แบบจอใหญ่มากๆเลยอันนี้ยังแบบธรรมดานะยังแบบใหญ่ไม่สุดนะนี่ด้านขวามือนะครับโหจอใหญ่อลังการมากนะครับ จุได้ไม่ต่ำกว่า100โต๊ะแน่นอนนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมุมตัดเค้กนะครับของคู่บ่าวสาวนะครับเห็นไหมฮะโอ้โหเข้ามานี่ก็บรรยากาศอบอวลด้วยความรักเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะไปดูช่วงพิธีการกันนะครับตามมาครับเดี๋ยวไปเตรียมตัวกันก่อนครับเหตุผลที่เราต้องมีจอ LED ใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็คือใครเคยเป็นบ้างฮะเวลาไปงานแต่งเพื่อนหรือว่าไปงานแต่งคนรู้จักเนี่ยแล้วเวลาเราไปนั่งเนี่ยนะครับเขาแขกเขือกนี่เขาจะไม่ค่อยสนใจดู VTR ดูอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เราแม่งตั้งใจมาใช่ไหมตั้งใจทำมาเพื่อนำเสนอหรือว่าบอกประวัติเรื่องราวให้ดูกันนะครับบางคนก็นั่งตัก อาหารบ้างนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะนั่งอยู่ตรงไหนของมุมห้องนี้นะครับ จะเห็นได้ทันทีเลยเพราะว่ามันใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็ระบบเสียงเนี่ย ผมบอกเลยว่าการันตี เพราะว่าเข้ามาเนี่ยได้ยินเสียงป๊าบป๊าบป๊าบโอ้เสียงดังมาก ชื่นชอบมากครับผม อันนี้จอขนาดเท่าไหร่ครับพี่ อ๋อใหญ่เลยเหรอ อ๋อใหญ่แต่ตัวนี้ก็คือคูณ3เท่าเนาะนะฮะเห็นไหมพี่เขาบอกนะครับ คูณ3เท่าเลยทีเดียว มาถึงช่วงเวลาการซ้อมกันแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับ พิธีกรนะครับ ก็ จะต้องขึ้นมากล่าวต้อนรับนะครับ ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ในช่วงการนำเสนอ Presentation นะครับ แล้วก็เปิดตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ เราก็ต้อง กล่าวต้อนรับกันก่อน เปิด Presentation แล้วนะครับ หลังจากกล่าวต้อนรับนะครับ เขาก็จะเปิด Presentation นะครับ นี่ เปิด Presentation เสร็จนะครับ ก็จะเป็นการเปิดตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับ ซึ่งตอนนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ รออยู่ที่ด้านหน้าประตูแล้วนะครับ เดี๋ยวรอจังหวะนะครับ ก็จะทำการเปิดตัวครับ โอเคนะครับ
ก็ตั้งใจ
นี่ครับ หลังจากที่ชม present เสร็จครับ เราก็เปิดตัวนะครับ เจ้าสาวเจ้าบ่าวก็จะเดินขึ้นเวทีนะครับ เดินขึ้นเวทีนะครับ ลำดับต่อไปผมก็ต้องขึ้นไปนะครับ เพื่อเชิญประธานในพิธี มา คล้องมาลัยนะครับ คุณพ่อคุณแม่โชว์ตัวนะครับ แล้วก็พิธีก็จะเชิญทุกท่านยกดื่ม นะครับเดี๋ยวขึ้นไปเตรียมตัวนะครับ ตอนนี้ประธานกล่าวอวยพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการดื่มอวยพรนะครับ ให้กับ ทุกท่านนะครับ ยังไม่จบยังไม่จบ ประธาน เป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์อังคารพุธนะครับ ชัยโย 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 ขอบคุณครับ หมดเลยครับหมดเลยหมดเลย เสร็จจากตรงนี้แล้วคู่บ่าวสาวก็จะมอบมาลัยกรให้กับท่านประธานนะครับ ท่านประยุทธ์จันทร์อังคารพุธ นะครับ เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับ ที่มา กล่าวคำอวยพรนะครับ เราก็จะเชิญ ประธานลงนะครับ ก็ขอบคุณท่านประธานในพิธีนะครับ ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานด้วยนะครับ เชิญคุณพ่อคุณแม่นะครับขยับมาด้านในเลยนะครับ วันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็มาแสดงความยินดีให้กับคู่บ่าวสาวนะครับ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้มีโอกาสกล่าวขอบคุณผู้มีเกียรตินะครับ แขกที่มาร่วมงานด้วยครับเรียนเชิญครับ คุณพ่อคุณแม่ฝั่งเจ้าบ่าวครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ตอนนี้ตัดเค้กเสร็จแล้วนะครับ จุดเทียนตัดเค้กเสร็จแล้วก็จะ มามอบเค้กนะครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะ นำเค้กนะครับ มามอบให้กับประธานในพิธี คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ คู่บ่าวสาวนับถือต่อไปนะครับ แล้วก็ช่วงพิธีต่อไปก็จะเป็นการ โยนช่อดอกไม้นะครับ เจ้าสาวของเราจะโยนช่อดอกไม้แล้วนะครับด้านล่างเป็นไงบ้างครับด้านล่างขอเสียงหน่อยเร็วโอ้โหโอเคนะครับเดี๋ยวเจ้าสาวกำลังจะโยนช่อดอกไม้นะครับเจ้าสาวพร้อมนะครับ คุณแอนโอเคครับ3 2 1พวกโยนแล้วครับโอ้โหไม่มีหลอกครับไม่มีหลอกรับไปเลยครับ โอเคสำหรับคนที่ได้ดอกไม้เรียนเชิญด้านบนนะครับด้านบนนะครับสวัสดีครับคุณอะไรครับเนี่ยคุณหยาดนะครับเป็นเพื่อนของฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงครับฝ่ายหญิงนะครับวันนี้คุณหยาดเนี่ย มีแฟนหรือยังครับคุณหยาดมีแฟนหรือยังครับยังไม่มีนะครับโอ้โหเผื่อจะได้มีโอกาสแต่งต่อไปวันนี้อยากให้คุณหยาดอวยพรคู่บ่าวสาวของเราหน่อยครับ คุณหยาดพูดเหมือนเป็นแฟนเก่าของผู้ชายเลยนะฮะ ดูจากลักษณะในการอวยพรเหมือนกับไม่โอเคนะครับก็ขอให้คุณหยาด มีความสุขมากๆเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับในค่ำคืนวันนี้ด้วยขอบคุณคุณหยาดครับให้คุณหยาดลงไปพักครับ ตอนนี้ เราก็โยนดอกไม้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมอยากจะให้คู่บ่าวสาวของเรานะครับได้ทำการกล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในค่ำคืนวันนี้ด้วยครับเชิญครับ ครับขอบคุณครับผมขอเสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวของเราด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับนี่คือลำดับขั้นตอนพิธีการคร่าวๆนะครับที่ผมได้มีโอกาสเก็บภาพนะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับลำดับขั้นตอนนั่นเองนะครับก็ไม่รู้ว่าถูกอกถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าหากเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับแล้วกำลังมี plan ที่จะแต่งงานก็สามารถมาใช้บริการที่มณฑาทิพย์ฮอลล์จังหวัดอุดรธานีได้เลยนะครับที่นี่ก็ต้องบอกว่าสวยงามมากๆและที่สำคัญเนี่ยเขาก็มีแพ็กเกจดีๆนะครับเอาไว้ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับในอนาคตเนี่ยได้เลือกด้วยนะครับหากสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้ครับผมหามาไว้ให้แล้วนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ครับก็หมดเวลาของผมแล้วนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้าอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยไปแล้วครับสวัสดีครับ
I give you my heart.
What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be.